ตาเป้ว อืม
ส่วนตัวนะให้เก้าเหมือนกัน
ฮะทำไมอ่ะ
เรานะว่าครีมชีสมันไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าโดยรวมพี่อบปังคืออร่อย
อันต่อไป
แป้งดีอยู่มา
แล้วมันจะมีไส้ไหมอ่ะ
อันนี้จะมีนะเห็นไหมว่า
อุ้ยผู้ชาย
อันนี้อันใหญ่มาก
อันนี้ปุ่ม
อ่ะ น้อย
อีหยังด้วย
เช่นมาปะ
Black Forest
แบ็คโฟเลต
ชื่ออบปัง
ชิโอปัง
โอเค
ทำไมต้องต้องพูดชื่อมันด้วยอ่ะ
อ่ะพี่เขาจะได้รู้เนาะว่ามันคืออะไร ใครรอกดลิมแม่ขอแชร์ห้าร้อยก่อนแชร์ห้าร้อยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเปิดให้เลย
แต่ว่าตอนแรกเราก็พูดแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนแรกเราก็จะกินลูกนี้ก่อน
ชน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 
แกอมให้ลองไปส่ง
คิดถึงคนไหนไหม เออน่ารักให้น้องให้น้องคิดถึงคนไหนไหมมาสั่นดับปากว่าจุ๊บแก้มเขา ฮะ
เขาจุบเบิดเจ้าของเลยนะเขาจุบเบิดทุกคนเลยอย่ามาลงเจ้าของ
เนี่
ไหน
อืม
ยเนี่ยมันสักทีเนี่ย
จุ๊บคนไหนอีกรอบนึงสิอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บคนไหนก่อน
จุ๊บหน่อย
จุ๊บคนไหนก่อนไหน
เนี่ย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ไหนแดเนียมาจุ๊บป๊าป๊าหน่อยเร็ว
อุ้ย
เออ
อร่อยนะเนาะ
ไหนมาจุ๊บป๊าป๊าหน่อยเร็ว
นอนไปเลย
เราต้อง
จุ๊บป๊าป๊าไป
ต้องดูอันนี้ก่อนข้างในว่าเป็นไส้อะไร
ไหนมาจุ๊บป๊าป๊าดิ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยน้อย
โอ๊ยหลุดแล้วบอกเออ
หนักมากอันนี้น้อย
ไหนมาจุ๊บป๊าป๊าหน่อย
หืม
เอาจบจบ
อันนี้หนักอันนี้หนัก
เอามาจุ๊บก่อน
ขอลองดูสิ
จุ๊บยังไง
ขอบคุณครับ
ว้า
อืม
เหมือนเค้กเลยแต่ว่าเป็นชิโอปัง
อืม
ข้างในเป็นสตรอเบอรี่แยม
เอามาจุ๊บป๊าป๊าก่อนเร็ว
เห็นกล่อง
เออ
น้องที่จูบผมจูบปลาปลาเพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นกล่อง
มึงยายหนีจะจุบแล้วมึงยายเนี่ย
อุ้ยน้อยน้อย
มาจุ๊บก่อนมาจุ๊บก่อน เร็วมาจุ๊บจุ๊บก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้กัดโอ้ยมาคายอย่างเม็ดสนีอะ
เออมาจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
เอาจุ๊บป๊าป๊าเร็วจุ๊บป๊าป๊า
อืม
จุ๊บป๊าป๊าเร็วจุ๊บป๊าป๊า
ทำดี
อันนี้มัน
อ่ะเอาครีมด้วยเอาครีมด้วยมันจะได้เข้าเข้ากันเออ
ไม่คุยด้วยล่ะ ไม่เล่นด้วย
ทำไมรสชาติเหมือนช็อกโกแลตอ่ะ
ๆน้อย
น้อยกินอะไรเซ็ตปากน้อย
ทำไมรสชาติเหมือนช็อกโกแลตอ่ะ
เป็นอะไร
ครีมอ่ะ
ก็เชื่อปังเป็นช็อกหรือเปล่า
แม่งหนึ่ง
อืม อย่างกาแฟ
มัน มันมีไวน์ <laughs> กูลืม
เมาเลยทีนี้เมาเลย
วายคืออะไร
เฮ้ยมีพุงด้วย
เห็นไหมของยังอ่านมั้งเหรอ
ไม่คืออะไร
วายคืออะไรวาย
ใช่ไหม Black Forest มีไวน์ใช่ไหมทุกคน มันมีแอลกอฮอล์ใช่ปะ
มันเป็นเชอร์รี่หรือเปล่าเชอร์รี่หมักมันก็เหมือนนะ
แม่นบอ
อืมมันเป็นเชอร์รี่เหรอยำเชอร์รี่มันจะเหมือนจะมีมันจะ
เขาบอกว่าใช่
<laughs> น้อยทำหน้าดีๆลูกโอ๊ย
มีไวน์แดงจริงด้วย เอาเมาส์บัดนี่เมาแล้ว
อืม
<laughs>
ตัว
ไม่เป็นไรหรอก อาจจะมึนหัวเล็กน้อยโอเคไหม
น้อยจะช่วยมันมีหน่อยลูก
โอ้มันน่าจะเขาเรียกว่าอะไรมันน่าจะระเหยไปแล้วแหละแอลกอฮอล์น่ะเนาะ พอแบบเขาไปทำกับแยมอะไรเงี้ย
แต่ว่าเขาไม่ใส่เยอะหรอก
อืม
หาเต้ามานี่
กินได้กินได้หัดไปลูกว่ามันกันหัดใบโพดเว้ย
เสียงเต้าไว้
อร่อยไหม
เต้ามาขังไว้ในกล่องหาจนว่า
อันนี้อร่อยไหม อันนี้อร่อยไหม
อืม
อืม
เชื่อไหม
จะกระซิบนานะว่า
ในในกล้องอันนั้นน่ะกล้องอยู่ไส
นานะจะเอาคะแนน
ไป
ล่ะบ่เจอ
เท่าไหร่
ไว้แล้ว
อ๋อนาน่าเหรอ
กล้องของเล่นหั่นแหมมึงแล้วเจ้าของจำบ่ได้วะนี่
ดังกวัด กวัด
นา
กวัด
อืม
ให้เท่าไหร่
ถ้ากันหา
ก็ฉันว่าแม่นหมาเอาไปกินอีก
สามคนสี่คน
ในท้องได้ยินเสียงมันย่าง
ไม่ได้นะ แต่ว่าจะกินไม่ได้ไหม
พูดออกมาได้เลยนาน่านาน่าคะแนนเท่าไหร่
นาน่าให้สิบเลยอันนี้น่ะ
แล้วก็ให้สี่เหมือนกัน
น้อยสิบหรือสี่
อุ้ยดูดิเอาไม่ออกเลย
สิบ
อ๋อให้สิบเออ
แน่นอนไม่สิบหลายอันนั้นนะนี่
อร่อยจริงหรือเปล่าให้สิบหมดนะ
อร่อยจริง
อ่าน้อยอยากกินอันไหนเป็นพิเศษไหม
ทำไมเธอบ่กินข้าว
งั้นเอางี้นะน่ะ
เว้ย
เราลองมากินอันนี้กันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
น้อย
<laughs> น้อย
มันชื้นแล้ว
มันชื้นหมดแล้วมันไม่กรอบแล้วเอาไปเก็บเลย
แล้วงั้นเอางี้ไหมน่ะน่ะเดี๋ยวน้องไปเอา
เอาขนม
นี่มันไม่เห็นสองอันเลยนะ
อ๋อนี่เป็นชิโอปังธรรมดาอันนี้ไม่มีไส้
อะไร ใช่ไม่มีไส้
แต่อันนี้อร่อยอ่ะน่าชอบ
แต่เราชอบอันมีไส้นั่นแหละน่ะ
อันนี้อร่อย
แต่เราชอบอันมีไส้นั่น
หรือว่าเราเป็นคนที่ชอบแอลกอฮอล์แล้วเวลากินแล้วเรารู้สึกชอบ
โอ้ยอืม
งั้นเรากินอันนี้ไหมอ่ะ
อีกอย่างอีกอะไรนี่สาหร่ายเหรอ
สาสไล หลอด
ใช่ใช่ สาหร่ายแล้วนะ
อะไรม้วน
สลายหลอด
ใช่
หลอดอ้วน
คนไหนเนี่ยคนที่ไหนเนี่ย
น้องน้องก็ชอบกินสาหร่ายหน้าฉีก
พี่แอนมายัง
อ่าเป๊เป๊โก
มันคือขนมปังเกลือ
นาน่ามา เราจะลองชิมอันนี้กันว่า
อืม
เราจะให้คะแนนอันนี้เท่าไหร่
แต่มาทำของหวานมันอาจจะไม่เข้าคือบางอันมันก็เค็มเหรอคะ
นาน่า มากินอันนี้ด้วยกันกันว่ามันจะได้คะแนนเท่าไหร่
อัน เฮ้ยเอาขึ้นมาโอเคโอเค
อันนี้เป็นของนายน้อยนะแต่นายน้อยต้องให้นาน่ากันนะ
อืม ให้น้าเปิดให้เหรอ
ใช่มันยากไงนาน่า
กินข้าวด้วยเนย
ถ้ามันอร่อย
ใครรอรีบวันนี้ห้าร้อยแชร์นะแม่
เนี่ยน้องก็จะ
แล้วกินเค้กกล้วยไหมมามีเอามาให้
เอาอยู่นั้นแต่ ซื้อมากี่อัน
มามี มีซื้อมาอันหนึ่งเนื้อมาให้หลานดูเนยที่ไหน
อันเดียวเหรอ
โอ้
โถ
น้อยมือหน้าเขียวเลย
มาให้หลานหน่อยเด้อ
ไม่เป็นไร
โดนสีดูดิ
ปลา
ไม่งั้นน่ะหน้าก็ต้องแกะอันนั้นสิ
นุ่น
เนี่ยรู้จักปลา
สั่งกล้วยนั้นมากินไหมยังวะ
เหมือนแล้วบ่
โอ้ยมันบ่เบิดหลานนี่จากผู้ใดที่กินเนี่ย
เอา
ฮะ
ครบห้าร้อยแชร์เดี๋ยวเปิดเลยแม่
นี่ปลา
เป็นยังไงอยากกินอันเป็นแผ่นอันที่ใส่อันเม็ดอหย่างกันนะ
ปลาไม่มีฐานเลย
นาน่าต้องกิน
เอาให้นะกินกันเหรอ
เอ๊ะมันก็เอาแหละมันผู้ใดกินเลย
ใช่ กินให้หมดเส้นนี้เสียหน้าเสียดาย
พนังนี่มักคัก
เลยเลยเลย
ถ้าอร่อยก็กินหมดอันเลย
อย่างปลา
ถ้าไม่อร่อยกินครึ่งหนึ่งพอ โอเคไหมนาน่า
ไม่เหมือนว่าอย่างปลา
เออแม่ลูกแม่บังคับให้น้ำกินขนม
มันอร่อยนะบอกนะ
บอกว่าอ่ะมาอร่อยไหมนะนะอร่อยถ้าอร่อยต้องกินให้หมดแท่งน้ำนาน่าเสียดาย
มันเห็นอันที่เกมนั้นนุ่น นี่
ไปเลย
นี่ นี่ นี่เออเจ๊เลยย่านมันนะ เจ๊เลยก็ย่านมันเนี่ย
พรุ่งนี้ไปไหมนี่สวนสนุกนี่พรุ่งนี้ไปไหมนี่
อร่อยไหม
พี่พี่ดีมบ้านอยู่ดิ
อร่อยนะ
ก็ต้องกินให้หมด
พ่อเอาเด็กๆไปไหมพ่อ
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ค่อยอร่อยก็กินเท่านี้พอ
เดี๋ยวรอดู นุ่นก่อน
แล้วมันเป็นไรไหมถ้ากินไม่หมด
เนยพรุ่งนี้ เนยพรุ่งนี้เนยไปกับพี่ดิมบอกพี่อันบอกพี่คิงเอาหนังสือเซ็นอำนาจมานะ
ไม่เป็นไร อร่อยอยู่
หนังสือมอบอำนาจ
แค่ใส่น้ำมันนั้นเฉยๆไม่ใช่น้ำมันนั้น
ไปกินไม่เบิดบอก
อืม
ไม่ใช่น้ำโค้กนะ
เอาใส่ตู้เย็นไว้อุ่นให้ลูกกินอุ่น
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่ากินไม่หมดอ่ะ
พันบักแตงนี่ก็แซ่บแต่ว่า
อะไรมาตอม
อุ้ยปิดฝาผิดมันจะบูดป่าวะ
น่าเสียดาย
โอ้ เราพูดแบบ
โอ้ไปไหนครับ
อะไรนะ
น่าเสียดายต้องกินให้หมดอย่างเดียว
ไปไหนลูก
ใช่ลูกมันเสียดายของลูกกินทั้งหมดนะเราจะกินอะไร
อืมกินให้หมดต้องบังคับหน้ากินใช่ไหม
ถ้าไม่กินต้องป้อนอย่างเดียวเหมือนกับเด็กน้อยยังเลยโตแล้วนะ
นี่นี่ก็ดูว่านี่
จะรัก มาได้ได้
อืมอร่อยนะน้อย
ได้
แต่เด็กน้อยจังเลย
เค็มเค็มดิ
ใช่
อ๋อแล้วให้คะแนนเลย
ดูน้ำเย็นก็ร้อนนะลูกไม่ได้เอามา
แล้วให้สิบ
ฮะได้
เซ่
ให้สิบ
ไงอ่ะให้สิบเลยเหรอโอเค
อืม มันอร่อย
นาน่า
อืมพอแล้วนะอิ่มละ
ไม่ถ้านาน่าแกะน้อยแล้วนาจะกินหรือว่าจะได้เท่าไหร่
ถ้ากินไม่หมดล่ะแล้วบังคับน้อยกินนะ
โอเค
โอเคนะต้องกินให้หมดนะ
โอเค ต้องป้อนนั่นเลยเหรอ
เออ
อืม
เอาไว้นี่ตัว
ป้อนเหมือนเด็กเลยล่ะ
ใช่
เฮ้ย
ซักไป
โอ้ยห้าร้อยแล้วอาจารย์มีคนจะเอาลิฟต์โอ้ยนะอย่าเข้าไปใกล้มันเดี๋ยวต้องตก
ก็ดูไม่ค่อย
เอานี่ใช่ไหมทุกคน
อ่ะเนาะ
แต่ว่าทำไมหมดล่ะไม่หมด
เดี๋ยว ตู้เย็นบอก
หมด
เออ
หมดยังไงล่ะทำไมของนาน่ายาวกว่าน้อยล่ะ
ปลาปลาปลา เป็นน้ำในคลอง
มันหมดแล้วเนี่ย อันนี้มันแตกแล้วนะจะกินรอแป๊บนึงนะจะหนัดมาไป
นะ
ก็ตาม
แม่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ตายแล้วบัดนี้คนเปิดปูบอยู่
อืมอืมอืม
โอเค เอ๊ะ
งานฟัง
โอ้
คนเปิดปูบอยู่แม่ให้ไหนบ้านเนี่ย เปิดคลิปแรกๆก่อนบ่เอาบ่
แล้วพ่อทำยังไง
เปิดคลิปแรกๆถามอันรีบก่อนบ่ แอดมินกำลังมากำลังเดินทางมา
แอดมิด
แซ่บบ่น้อย
อะไรลูก
เอาแบบนั้นไหมแม่
บายบาย
เอาแบบนั้นไหมเอาเปิดครีมรอก่อนแล้วแบบแอดมินมาแบบเปิดให้เลยทันทีแอดมินมาแบบ
เปิดคลิปก่อน
เปิดครีมก่อนเนาะ
อืม
เป็นปั๊บ
เดี๋ยวเอากระปุกครีมกลัวลงมามั่งยานไปใส่ละเอามาแน่นะหนูนั่น
เป็นปั๊บนั่นบ่ นอน นอนแม่ขึ้นไปบ่ขาดเลย
น้อยยิ้มยิ้มให้พี่เขาดูสิพี่เขาบอกอยากเห็นฟันแบบนี้ เฮ้ย
อืม
อะไรติดฟันหน่ะหน้า
ไม่ใช่สาลาย
ฮะออกไหมออกหมดยัง
สาลาย
ตรงไหน
พี่มายัง โอเค
หมดแล้ว
โอเค นายน้อยมีอะไรติดฟันไหมยิงยิงฟันสิ ยิง
มาตรงนี้มันจะล้ม
อยู่ใส่บูแหนม
เอาอ่ะเดี๋ยวหนู
อย่างส้มผมอย่าง
เอา เดี๋ยวกูขึ้นแบบ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะหนู
นั่งค่ะ
หล่อเนาะ ไม่น้อยหล่อไหมป๊าป๊าถามเลย
นอนจะว่าออก นอนนอน
ตัดมาบ้านย้อนจากเต้
น้องไม่อยากเหมือนกับ น้องอยาก
ป๊าป๊าไม่มีหน้ามานะ
บอกแล้วไม่อยากเหมือนป๊าป๊า
ไม่อยากให้เหมือน
น้องน้อยอย่ากินสาหร่ายเยอะมันจะท้องอืดนะลูก
น้องอยาก หืม
มันจะท้องอืด
แปรงฟันด้วย
เดี๋ยวจะแปรงฟันนะ
ไม่มันแปลง
หัวชนหัวชน
ไม่แปลงฟันหรอก
แม่แม่
ดูดูดูมึงดูมึงดูมึงนอนมันจะเป็นมันคือเรื่องกินน้ำก่อน
อันนี้กินไม่ได้นะคะลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเผ็ดค่ะเผ็ด
อันนี้คุณผิดอ่ะ แต่น้องกินได้
มาเนี่ยมานี่มา
ไอ้ฮะนี่